โดนเฟิร์สโดนแล้วครับผม แต้มสองเลย อยู่ไหม อยู่นี่หว่า โดนไหม โอ้ยไม่โดนไม่โดนคาย มาแล้วตัวเล็กๆ ยุ่งเลย
ข้างไหนวะ เฮ้ย มันกระชากเลยเว้ย
ขยับมาขยับมา
โอ้ยตึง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 เลยถ้าจะไปหา
ย่างไปทางหนามั้ง
เอ๊ะ
สองตัวแล้วครับกัด หลังฝนตกไง
ไม่คือจะหาข้างเลยถ้าจะตาย
โอ้ยยุง อาจจะโตว่าใหญ่บ่
ถ้ากระชากแล้วดูดูดูสองเดียวเลยไปเลย
ขยับน้ำขยับน้ำ อีกฝั่งอีกฝั่งคนละฝั่งกัน โอ้ลมพัด
จะเปิดอะไร โอ้
โดนเฟิร์สโดนแล้วครับผม ว่าแล้วเห็นขยับน้ำ
ก็ยังไง
<laughs> โดนเลย นี่ไง เห็นมันขยับน้ำนะครับ ก็เลยข้ามฝั่งมาตี เดี๋ยวเก็บเบ็ดพ่อ
ไม่เดี๋ยวโดนเลย
ตีไปแค่ไม้เดียวนะครับ
ยุงกัด
ก็เป็น S2 ตัวเดิมนะครับผม
เด็ด
S2 ใสสวยๆเลยตัวนี้ สำหรับคันวันนี้น้องเฟิร์สใช้เป็น
บอ
บอสนะครับผมค่าย BPO นะครับผม
ยุงกัด ยุงกัดนั่นน่ะตบแรงๆวินล่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยว ฝากผลงานนะครับผม
ฝากผลงานนะครับกับยางเอทูไว้นะโคลชาเชียงนะครับ
หลังฝนตกนี่ได้เรื่องเลยหมายแรกก็กัดเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวลุยใหม่ครับผม แต้มสองเลย โอ้ย เอาพันกันยังไงวะเนี่ย ดันเข้าใต้หญ้า โอ้โหใหญ่เลยครับตัวนี้ ใหญ่เลย กัดลึกเลยตัวนี้ เมื่อกี้น้องเฟิร์สได้ไปตัวนะ ผมลองตีซ้ำหมายเดิมนะครับ โอ้โหตัวนี้มิดคอเลยครับ
เป็นโล่อะไรกัน
เนี่ยครับผมมิดคอเลยตัวนี้ ตัวนี้จะ
โอ้ตัวไงเลย
มีร่วมๆโล
อ้วนพูดเลย
ตัวนี้หรือมั้งมันขยับเมื่อกี้
เอาตัวนั้นบ่แม่นจ้ะ ตัวนี้นะมั้งตัวนั้น
คนละตัวกันนะมั้งเนี่ย
ตัวนั้นลูกมันนะมั้ง นั่นน่ะ ลูกเนี่ย
ฝนยังตกปล่อยๆนะต้องเอาโกโปรถ่ายไปก่อน อ้วนเลยครับตัวนี้
เพิ่งเปิดกล่องวะ
เออเปิดตีไปไม้เดียวมั้ง ไม้เดียวหรือสองไม้นี่แหละ
สอง ไม่ กัดอยู่เลย
ใกล้ๆกันนะ อ้าว นี่ครับผมไซส์สวยๆเลย กัดเป็น S2 นะครับผม
ไหนเหยื่อ
เห็นไหม กินลึกมากเลย
นู่นอยู่โอ้อยู่ข้างในเลยนะ
สำหรับคันก็ เป็นบอสเหมือนกันนะครับผมจากค่าย BPO นะครับผม
เหมือนกันกับน้องเฟิร์สเลย
กับ ช่อนไซส์สวยๆนะครับผม โอเคนะครับผมฝากผลงาน S2 แล้วก็ คันบอส สุดยอดครับ S2 นะครับผม พี่แฮมครับ ขยับฝั่งนี้ขยับฝั่งนี้
ใช่แล้วมันถือว่า มันคือฝนตกแห้งนะ คือฝนตกแห้ง
ใช่นะ ลูกปลาอีกแล้ว โอ้ยุ่งหลายแต่ว่า ฟังนี่บ่
นี่เห็นนี่ มันอยู่หมองริมอยู่ ยังไง ปลาคอไม่ได้ กลุ่มเหนือ
อยู่ไหม
อยู่ หัวด้วย
โอ้อยู่นี่หว่า อยู่นี่หว่า
ใหญ่เลย ใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่เลย
นึกว่าไม่อยู่ เห็นเงียบๆ
เต็มแข้ว
กินลึกเลยเต็มคำเลยครับตัวนี้ เอาน้องเฟิร์ส S2 นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ หมายนี้3แต้มแล้วครับผมหมายนี้ แต่ว่าฝนตกปล่อยๆ
ฝนตกใส่กล่องบ่นี่นี่หยดน้ำเสร็จออกก่อน
ตีกลางสายฝนนะครับ
แล้วฝนหยดใส่กล่องบ่แล้ว
ไซส์สวยๆ เดี๋ยวคิดปากก่อน อุ้ย
โอ้ย หลุดแล้วเหรอ ต้องปากฉีกเรียบร้อย
นี่เลย โอ้ยุง นี่ครับผม ตายแล้ว
ยังนั่นในบอกตายแล้ว
นี่ครับผม S2 นะครับผม เต็มปาก ช่อนไซส์สวยๆช่อนนาโอ้ฝนตกหนักวะ
โอ้ย
เฟิร์ส
ฝนหยดใส่หน้ากล้องแล้ว
โอเคนะครับผมฝากผลงานนะครับ S2 นะครับผม วันนี้ถ้าจะไม่ไหวแล้วฝนตกน่าจะพอ <laughs> ได้ตัวนี้น่าจะพอแล้วครับผม โอเคครับผมสุดยอดครับผม